สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ nutcha studio นะคะ ในวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการสร้างมีดญี่ปุ่นด้วยเหล็กตะไบด้วยกันค่ะ การสร้างมีดญี่ปุ่นด้วยเหล็กตะไบนะคะ ขั้นตอนแรกให้นำตะไบมาตัดแต่งขึ้นรูปค่ะ เพื่อที่จะเตรียมตัวทำใบมีดนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ แต่งตามแบบที่เราวาดไว้ได้เลยค่ะ ด้วยการนำไปเจียกับเครื่องนะคะ เพื่อที่จะตัดแต่งค่ะ ขั้นตอนที่ 3 นะคะ ขีดวัดขนาดแนวคมเจียตามรูปได้เลยค่ะ ใช้เครื่องเจียนะคะ เจียตามคมที่เราต้องการนะคะ ตั้งเอาไว้เพื่อที่จะใช้งานค่ะ ขั้นตอนต่อไปวัดขนาดอีกด้านแล้วก็ทำให้เหมือนกันนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะนำมาปรับแต่งด้วยเครื่อง KMG ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เมื่อปรับแต่งด้วยเครื่อง KMG เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะนำมาอบชุบค่ะ แล้วก็ขัดใบแล้วก็แต่งเข้าด้ามด้วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เรานำมาขัดด้วยกระดาษทรายอีกครั้งค่ะ ตรงนี้จะเป็นส่วนของปลอกนะคะ จะทำด้วยไม้ค่ะ ตกแต่งด้วยทองเหลืองนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เก็บงานให้ละเอียดนะคะ ในขั้นตอนนี้ใช้เวลานิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะนำไปทดสอบนะคะ อันนี้คือในส่วนของปลอกนะคะ ทุกอย่างที่เรากำลังเก็บเข้ารูปแล้ว เราไปทดสอบในขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ มีดนะคะ มีดเล่มนี้นะคะ จะถูกขัดใสนะคะ หรือเรียกง่ายๆว่าขัดกระจกเหมือนมีดล่องหนนั่นเองค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำไปทดสอบในท้ายคลิปให้ได้ชมกันนะคะ นะคะ ตัวนี้จะ มีดเล่มนี้นะคะ จะถูกขัดใสนะคะ หรือเรียกง่ายๆว่าขัดกระจกเหมือนมีดล่องหนนั่นเองค่ะ ของการทดสอบนะคะ จะมีทดสอบฟันไม้ แล้วก็ทดสอบกับการตัดกระดาษนะคะ สลับกันไปนะคะ เพื่อให้ได้รับชมความแข็งแรงของมีดนะคะ มีดตัวนี้เราตั้งคมเอาไว้เพื่อใช้สำหรับทำครัวนะคะ มาจากรูปแบบของมีดญี่ปุ่นค่ะ ค่าตัวน้องนะคะ ราคา 2,500 บาทรวมส่งเรียบร้อยนะคะ จะเป็นงานสั่งทำนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ สนใจติดต่อสอบถามได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ